GopaChannel ขอนำเสนอ กินป่ะ สนับสนุนโดย น้ำพริกรุ่งเจริญ อร่อยแซ่บง่ายได้ทุกมื้อ
สวัสดีครับ
สวัสดี ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกินป่ะรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับร้านอาหารที่นิยมหรือบางทีก็ไม่นิยมเพราะว่าไม่มีใครรู้จักครับผม
ใช่ครับ ก็คือพวกเราเนี่ยสามารถไปกินได้ทุกร้านรวมถึงทุกเมนูเลยนะครับ
และวันนี้นะฮะเราก็อยู่ที่ A Ramen หรือเขาเรียกว่าราเมงข้อสอบนั่นเองนะฮะวันนี้เราอยู่ที่สาขา Little Walk บางนาครับผม
ใช่ครับ ซึ่งร้านนี้ความพิเศษของที่นี่ก็คือเขาเปิด 24 ชั่วโมงสำหรับใครที่เป็นสายกินดึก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 แล้วรู้สึกหิวหิวอยากหาอะไรกินดีๆนะครับ ผมแนะนำเลยที่นี่ใครอยู่โซนบางนาศรีนครินทร์เนี่ยแนะนำต้องมาเลยครับ
แต่ว่าเขาไม่ได้มีสาขาเดียวนะเขามีถึง7สาขาด้วยกันนะครับใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปกินที่นั่นนะครับเปิด 24 ชั่วโมงนะสบายมากเมนูเขาเนี่ยอร่อยทุกเมนูครับผมเขาเนี่ยแบบเหมือนตัวจริงมาจากญี่ปุ่นเลยแหละ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ นอกจากเมนูคือบรรยากาศร้านเนี่ยเขาก็ทำมีกิมมิคของเขาด้วย
ใช่คือไม่ได้สั่งง่ายๆความจริงก็สั่งง่ายๆแหละมันไม่ธรรมดาเฉย
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงมา
ไปครับ
A Ramen
เปิด ไม่เปิดมีออโต้
โอเค แล้วเมื่อเราเข้าประตูมานะฮะก็จะเจอกับเขาเรียกว่าเป็น
ทางเดิน
ทางเดิน
ระหว่างรอคิว
ระหว่างรอคิวนะฮะก็คือไม่ใช่ว่าเราเข้าไปแล้วไปนั่งเลยไม่ใช่นะฮะก่อนอื่นเราจะต้องเอาเงินสดเนี่ยไปแลกเป็นบัตรซะก่อนนะครับผมซูดราเมงนี่อยากจะลองซูดแล้วเนี่ย
ใช่ครับ จริง
ว่ามันจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราไปแลกบัตรกันก่อนครับ
ไปครับ
เมื่อเราแลกบัตรเงินสดเรียบร้อยแล้วก็ไปหาที่นั่งกันนะฮะผมเชิญเลยครับ
ไปครับ
นี่นะครับปกติพนักงานเขาก็จะบอกว่าให้เรามานั่งที่โต๊ะไหนวันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ6
ใช่ครับ
กับ 7นะครับ
สำหรับใครมาเป็นคู่จะได้ไม่เหงาเผื่อบางคนไม่ชอบกินข้าวคนเดียวนะฮะ
เปิดได้
อันน่ะ จะได้ไม่เหงาจนเกินไป
เปิดได้อีกนะครับเนี่ย
อ่า
นี่ เดี๋ยวสุดๆแต่ว่าอย่าลอกนะห้ามลอกห้ามลอก
ห้ามลอกเหรอ
ห้ามลอกครับ
แล้วผมไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรดี
ขึ้นชื่อว่าราเมงข้อสอบห้ามลอกเตือนไปเลย
โอเคเขิน
มาดูกันนะครับเมนูเขามีอะไรมั่งราเมงที่เราชอบนะฮะผมเลือกระดับเส้นข้อแรกผมชอบนุ่มๆประเภทต้นหอมผมชอบกิน2แบบเลยกระเทียมไม่ใส่ความเผ็ดไม่เผ็ดดีกว่าประเภทหมูที่ต้องการนะครับเอาไม่ติดมันดีกว่าฮะความเข้มข้นของน้ำซุปปานกลางแล้วกันนะครับความมันของน้ำซุปเอาไม่มันดีกว่านะฮะเห็นไหมเขาใส่ใจลูกค้านะครับ
หลังจากที่วิเคราะห์แล้วนะครับก็คืองง ไม่ <laughs> รู้จะสั่งอะไรดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าเลือกเป็นเมนูที่ไม่ใช่บะหมี่แบบปกติดีกว่าเขาเห็นเขียนไว้นะครับว่าไม่ถนัดของร้อนชอบอะไรเย็นๆนี่เลยครับถูกสไตล์สุดวันนี้โซบะเย็นนั่นเอง
แล้วเมื่อเราได้ข้อสอบทั้งหมดเสร็จนะฮะเราก็นี่แหละครับปิ้งนอง
เฮ้ยเขามีเสียงเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอะ
ใช่ เดี๋ยวจะมีพนักงานมาเปิดดูนะฮะคอยดูนะครับเขาจะมารับออเดอร์ สิครับแล้วเราก็คอยส่งกระดาษคำตอบให้เขานะฮะเขาก็จะเอาไป
ขอการ์ดด้วยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวการ์ดนี้ไว้จ่ายตังค์ครับต้องจ่ายเงินด้วยครับผม
ตึ้งตึงนี่ครับ
นี่ ไปแล้ว
ขอบคุณครับ
โอเคเมื่อเราสั่งเสร็จเราก็รออาหารนะฮะแล้วระหว่างที่เรารอเราทำอะไรกันดีครับ ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เรามาถึงขั้นตอนการถ่ายรูปนะฮะก็มามุมนี้กันเลยนะฮะห้องนี้มันแน่นอนอยู่แล้วยิงเข้าไปเลยอย่างนี้นี่นะครับแล้วเทคนิคการถ่ายให้สูงๆนะฮะเท้าต้องอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วหัวนี่ต้องเหลือพื้นที่ไว้หน่อยหนึ่งนะฮะ ไปมุมต่อไปกันดีกว่าครับ
ไป
นี่มุมนี้มุมอยู่ข้างหน้าร้านนะครับนี่ต้องยิงกระทงนี้ ต้องไปถ่ายแบบ จากข้างนอกยิงเข้ามา แชะ อ๋อ
ก็ต้องลุ้นหน่อยเวลาถ่าย
ตูเปิดปิดมีเวลาในการถ่ายนะครับผมให้ก็มายืนพิงกำแพงหน่อย
โชว์สัญลักษณ์หน่อย
ใช่ใช่
ไม่รัก
มุมนี้นะนั่งเดี่ยวเลยใส่ฮู้ดเลย มุมนี้นะฮะแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น แล้วก็มุมหน้าร้านนะฮะนี่มีทั้งโลโก้ร้านแล้วก็ธงนะครับมุมที่เท่มากนะฮะ เราว่าอาหารน่าจะได้แล้วเราไปดูอาหารกันดีกว่าไป
ไป
นี่แล้วก็นี่นะฮะมุมนี้อ๋อมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วครับ
ขอบคุณครับ
มาแล้วครับราเมงอันนี้ของพี่
ขอบคุณครับอันนี้อุ้ย
อ๋ออันนี้ทางร้านให้เหรอครับอ๋อ
อุ้ยขอบคุณมากครับ
โอ้โหมาอีกนะฮะ
สงสัยทางร้านก็เห็นว่าเราน่าจะกินจุกัน
นะครับ
ขอบคุณคร
ครัั
บ
บมาแล้วครับผม้
เย ขอบคุณครับ
โอ้โหเมนูมาเยอะมาก
เริ่มจากเมนูหลักของเราก่อนเนาะ
แค่จานเดียวนี่ก็อิ่มแล้วนะสำหรับผมคิดว่านะเขาให้เยอะมากเลย
ใช่
หนากว่าตะเกียบอีกครับ ดูเส้นแบบนุ่ม
ตามที่สั่ง
ยอดใช่ฮะดูครับนุ่มมากฮะดูครับมันจะไม่แข็งมันจะดูแบบนุ่มๆสั่งเส้นแบบนุ่มงั้นเดี๋ยววันนี้เรามาแบ่งกันดีกว่าเพราะว่าแต่ละเมนูมันไม่เหมือนกันนะเรามาแชร์กันเพราะมันเยอะมากเรามาอยู่ร้านญี่ปุ่นอย่างนี้เราต้องเล่นแบบอนิเมะกันไหมถ้ามาดูเวอร์ๆไปเลย
ของพี่บาสสั่งเส้นแบบไหนไปนะ ได้ ใช่ครับ reaction เหมือน feel แบบว่าพอกินไปมันต้องแบบมีแสงเปล่งออกมาอย่างงี้ป่ะ
ลองดูไหม
ได้ <laughs> ไม่ใช่คนทำเอฟเฟกต์ทำได้
เดี๋ยว แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวเรามาลองกัน
น้ำพริกเผาตารุ่งเจริญ นี่เปิดออกมาน่ากิน แล้วเรามาลองอะไรใหม่ๆกันนะครับ โดยการใส่น้ำพริกรุ่งเจริญสูตรน้ำพริกเผาลงไปในราเมงจานนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วส่งให้น้องกรอนชิมเลยครับ
อร่อยมากครับน้ำซุปกระดูกหมูที่ผ่านการเคี่ยวจนกลมกล่อมส่งกลิ่นหอมจนอยากจะซดให้หมดชาม รวมถึงน้ำพริกเผาเพิ่มความแซ่บอร่อยลงตัวมาก เส้นเหนียวนุ่มทำสดใหม่ทุกวันอร่อยสุดๆเนื้อหมูชาชูคำโตๆนุ่มๆที่ผ่านการคัดสรรเลือกคุณภาพสุโขย โอ้โหอร่อยจริงพี่บาส
โหได้อารมณ์มากนะฮะ
จริงต้องลอง
งั้นเดี๋ยวพี่กินแบบธรรมดาแล้วกันนะไม่ต้องมี CG แล้วนะ
โอ้โหเราอะ
มาเดี๋ยวเราชิมก่อนเอาเป็นเส้นก่อนแล้วกันนะว่านุ่มจริงไหม
อย่างนุ่มถูกใจไหมครับ
อืม ถูกใจมาก
โอเคเนาะ
เส้นดีมากไปดูหมู
อืม
หมูอย่างนุ่ม
แล้วเขาพอกัดมาแล้วมันดูไม่เหนียวเลยเนาะกัดง่ายมากอะ
ดูน้ำซุปกันนะฮะ
ยังไงครับ
อันนี้แบบปานกลางก็โอเคนะไม่เค็มแล้วก็ไม่จืดอร่อยมาก
โอ้โห อันนี้คือการกินราเมงที่ถูกต้องโอ้ย สไตล์หมี่เย็นนะครับเราต้องทำน้ำจิ้มของเขาก่อนซึ่งเขาให้เครื่องปรุงมาแล้วก็เทไปคนให้เข้ากันคีบเส้นขึ้นมาแล้วจุ่มลงไปนะครับ ก็ตื่นเลยอะคือน้ำจิ้มเขาแบบสดชื่นอะไม่รู้ดิเราเป็นคนชอบกินหมี่เย็นอยู่แล้วอะตัวเส้นเขามีความเอกลักษณ์ของเขานะรสชาติอยากให้ลองมากินดูว่าแบบมันต่างจากที่อื่นจริงสาหร่ายคือให้เยอะมากชอบตรงนี้แหละ
เรื่องตัวเมนเนี่ยไม่ต้องพูดแล้วเพราะมันดีอยู่แล้วเรามาลองดูเครื่องเคียงบ้างดีกว่า
จริง
หมูซ่าหมูซ่า
หมูซ่ามา
เราหมูซ่า
คือเรื่องเผ็ดๆมาทางผมครับ
โอ้โหซ่าเลย
ซ่าเกิน <laughs> หมูไม่เหนียวแล้วตัวน้ำจิ้มอ่ะเขาไม่ได้เผ็ดจนเกินไปสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดอ่ะกินได้จะมีความซูซ่าซูซ่าตามสไตล์ชื่อเมนูจัดไปครับ
ต่อไปเรามาดูเกี๊ยวซ่า การทอดเกี๊ยวซ่านี่แค่ดูด้วยตาก็รู้แล้วว่าน่าจะกรอบอร่อยกรอบนอกนุ่มในแน่นอนนะฮะ
จริง สุโกย ที่แท้จริงอะ
อร่อยมากอะเกี๊ยวซ่า
ชิ้นเขาแบบ
คือแบบ
ให้มาพอดีคำด้วยนะผมว่าชอบตรงเนี้ย
พอดีคำแล้วก็ใช่ไม่ต้องแบ่งครึ่งแล้วก็ตัวหมูข้างในเนี่ยเยอะมาก
ตาคำนี้
อันนี้น่าจะหมูชัก
<laughs> ลมบ้าหมู
<laughs> ลมบ้าหมูไปแล้วนี่ครับแล้วที่นี่ก็มีน้ำเปล่าให้ฟรีนะครับผมอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนที่ล้างมือ
ทุกคนมีก๊อกส่วนตัว
ใช่ทุกคนมีเขาส่วนตัวแก้วส่วนตัวต่อไปเรามาดูเครื่องเคียงที่เขาแถมมาให้ดีกว่านะฮะความจริงเขาไม่ได้แถมหรอกเขามีขายเพิ่ม
สำหรับการกินน้ำ
เฮ้ยความจริงถ้าใส่ไปในนี้มันก็จะช่วยเพิ่มความแบบ
เหมือนเครื่องปรุงหน่อยๆด้วยเนาะ
กลมกล่อม
เป็นไง
ความจริงมันก็อร่อยอยู่แล้วแล้วมีแต่ของอร่อยอร่อยโอ้โหมันฟินมาก
ใช่ คือเขาเหมือนที่เนี่ยจริงๆหลักๆก็คือทำตามโจทย์ที่ทุกคนน่าจะชอบอะใครชอบแบบไหนเส้นนุ่มเส้นแข็งต้องการเครื่องเคียงแบบนี้ไม่ต้องการเครื่องเคียงแบบนี้ทุกคนคือตามใจได้เลยเขามีให้เลือกหลายแบบมากๆ
ลืมถ่ายรูปลืมถ่ายรูปลืมถ่ายรูป
ใส่ลงไปแล้ว
อาหารมาเสิร์ฟลืมถ่ายรูป
ทำไมเราลืม คือ ทำไงดี
เดี๋ยวสั่งใหม่ดีนะที่เรายังไม่ได้กินหมูนี่ยังได้อยู่เกี๊ยวซ่าเดี๋ยวสั่งเพิ่มอีกเพราะอร่อย
ใช่ ได้
สั่งมาถ่ายรูปแล้วให้ทีมงานกินนะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตทานกับน้องกรณ์ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวระหว่างนี้เราไปดูรูปอาหารสวยๆที่เราลืมถ่ายกันนะครับ ดึกๆแบบนี้ได้กินน้ำซุปร้อนๆนี่นะนอนหลับสบายแน่นอนนะครับอิ่มท้องมาก
ใช่ครับ ใช่ครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง A Ramen ด้วยนะครับมีทั้งหมด7สาขาเลยนะครับสำหรับใครที่ใกล้สาขาไหนก็ลอง search ดูแล้วก็ไปกินที่สาขานั้นได้เลยนะครับ
และที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับน้ำพริกรุ่งเจริญนะฮะอร่อยแซ่บง่ายได้ทุกมื้อนะครับอร่อยแซ่บง่ายได้ทุกมื้อนะครับหาซื้อได้ตาม 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยนะฮะมีหลากหลายรสชาตินะครับโอ้โหมากมายจริงๆใครชอบรสชาติไหนก็ไปดูกันนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ร้านนี้พวกเรามากินกันแล้วแล้วคุณล่ะ
กินปะ
กินป่ะมุกนั้นมุกอะไรนะ
อะไรนะ
ก่อนเล่นเด้
บอกว่ามาชิตะแปลว่าอร่อย แต่ <laughs> ลืมขออนุญาตเปิดโพย
อยากจะเล่นมุกแต่ลืมมุกนะครับ
ใส่มุกเสี่ยวคือไม่ได้เลยอ่ะ5 4 3มาชิตะแปลว่าอร่อยแต่ถ้าลอกข้อสอบบ่อยๆแปลว่าไม่ได้อ่านหนังสือมานะครับ
<laughs> จำได้แล้ว
<laughs> เสี่ยวไม่ไหว
ตบมุกตบมุกหน่อยตบมุก